สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะปิ่นอยู่ที่โรงยิมของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ค่ะ และด้านหลังของปิ่นนะคะผู้ที่เข้าร่วมการอบรมนะคะกำลังสนุกสนานกับการขับบินส่วนจะเป็นบินอะไรแบบไหนอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราสอบถามจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเทียมทิธรค่ะ ซึ่งเป็นคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนา เทียมทิพรนะคะ คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
โครงการอบรมที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นโครงการอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาทางอากาศ
ค่ะ
สาขาเครื่องบินจำลองบังคับวิทยุนะคะเรียกสั้นๆเรียกถ้าชื่อยาวๆคือ
ค่ะ
First-Person View Racing นะคะ และที่เรียกสั้นๆคือ FPV ส่วนจะเล่นยังไงเดี๋ยวครูโจ้จะมาอธิบายนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยการกีฬา กีฬาชิ้นนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่านโยบายของมหาวิทยาลัยการกีฬา เรามีเรื่องของการพัฒนาบุคลากร คือมหาวิทยาลัยการกีฬานอกจากจะเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ทำภารกิจของมหาวิทยาลัยทั่วไปแล้ว
ค่ะ
เรามีหน้าที่ภารกิจหลักอีกเรื่องหนึ่งคือพัฒนาบุคลากรทางด้านการกีฬา
ค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีจัดหลักสูตรต่างๆ หลักสูตรระยะสั้น
อือฮึ
หลายหลายหลักสูตรหนึ่งในหลักสูตรนั้นคือหลักสูตร FPV ตัวนี้ค่ะ
อืม
เป็นหลักสูตรผู้สอนกีฬา ซึ่งเริ่มต้นเราจะทำหลักสูตรก่อนในต้นปีที่ผ่านมานะคะโดยผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยมาจากสมาคมกีฬาทางอากาศเป็นผู้สอนของกีฬาทางอากาศของสมาคมกีฬาทางอากาศแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นะคะ ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งส่งบุคลากรมาส่งโค้ชมา 4 ท่านมาทำหลักสูตรกับเรา หลังจากที่ทำหลักสูตรแล้ว
อืม
เราก็ได้โอกาสได้งบมาในการจัดอบรมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งการอบรมครั้งนี้จะอบรม 4 ภูมิภาคค่ะ
ค่ะ
ของมหาวิทยาลัยการกีฬาเลยนะคะ เริ่มต้นจากภาคเหนือคือเชียงใหม่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือชัยภูมิ
ค่ะ ค่ะ
ภาคกลาง 2 ที่ค่ะ คือที่กรุงเทพกับที่
ชลบุรี
ชลบุรีนะคะ และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 4 ก็คือภาคใต้ก็คือกระบี่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะอบรมครั้งละประมาณ 30 คน
อืม
ระยะเวลาการอบรม 7 วันค่ะ
อืม
ก็ใน 7 วันนี้จะมีฝึกทั้งภาคปฏิบัติก็คือลงสนามแล้วก็ฝึกในการเป็นผู้สอนกีฬาค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าโครงการนี้เราทำร่วมกับสมาคมกีฬาทางอากาศแห่งประเทศไทยนะคะ ก็จะมีการเซ็นร่วมกันเรา MOU ร่วมกันแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผลิตบุคลากรร่วมกัน และผู้ที่ผ่านการอบรมจะได้ใบ cer ที่เป็น วุฒิบัตรของร่วมกัน และได้ไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ฝึกสอนที่ของสมาคมด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งหลักสูตรตัวนี้ทางสมาคมก็ให้การรับรองทำงานร่วมกันค่ะ
โอ้
ก็ในการทำงานระยะยาวสำหรับ FPV ตัวนี้นะคะ ก็ในภาคเรียนหน้า ในปีการศึกษาหน้าค่ะ เราจะบรรจุรายวิชา FPV ลงไปในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยนะคะทุกหลักสูตร้เรียนได้หมดทั้งทุกคณะค่ะ
โอ้ โอ ค่ะ
เป็นวิชาเลือกให้นะคะ แล้วก็ในปี 66 นะคะ การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยของเราก็จะเป็นกีฬาสาธิตค่ะ
อืมค่ะเยี่ยมมากเลย
และปี 67 คาดว่าถ้าเป็นไปตามแผนนี้ปี 67 จะเริ่มแข่งขันของเราเองค่ะ กีฬามหาวิทยาลัยของเรา และมีโอกาสส่งไปแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยด้วย
โอ้
ค่ะ เราอยากได้ค่ะ อยากได้นักกีฬานะคะนั้นโค้ชของเราค่ะ ก็จะฝึกสอนโค้ชเหล่านี้ ในโค้ชที่เรามีทั้งหมด
ค่ะ
17 วิทยาเขตที่มาอบรมกับเรา
อือฮึ
ก็จะไปสร้างนักกีฬาในแต่ละวิทยาเขต
ค่ะ
ซึ่งเท่าที่ผ่านมาไปที่แต่ละวิทยาเขตค่ะ
อือฮึ
ท่านรองที่การบดีแต่ละท่านนะคะก็เห็นความสำคัญแล้วก็ให้การสนับสนุนค่ะ จะตั้งชมรมแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ให้กับคณาจารย์ของเราที่เป็นผู้ฝึกสอนผ่านการอบรม แล้วก็สร้างนักกีฬาเพิ่มขึ้นค่ะ
โอ้
ค่ะ คือมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเราพัฒนาหลักสูตรหลายๆหลักสูตรหลักสูตรพื้นฐานกีฬาต่างๆ ที่เป็นกีฬาสากล และหลักสูตรตัวนี้เป็นหลักสูตรใหม่ เป็นกีฬาใหม่ที่ผ่านเข้ามา ที่เริ่มเข้ามาแพร่หลายในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
เราก็อยากให้นักกีฬาแล้วก็ สร้างนักกีฬาเพิ่มขึ้นกีฬาชนิดนี้เองเรามีนักกีฬาที่ของคนไทยอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ได้ไปเป็นแชมป์โลกด้วยนะคะ
อืม
ก็เป็นความหวังว่า ในเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ
จะมีนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติได้เป็นนักกีฬาทีมชาติและไปแข่งขันในระดับโลกค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่จะได้นำเรื่องราวดีๆนำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงเวลานี้นะคะ
ด้วยความยินดีครับ
กีฬาประเภทนี้ค่ะตอนนี้ความนิยมเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนว่าตอนนี้มันเริ่มให้ความสนใจในประเทศไทยแต่ว่าต่างประเทศเขานิยมกันมานานแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้เพราะว่าเรามีตัวเด่น
อืม
เรามีน้องมิ้วสาวน้อยยิ้มยากนะครับนักกีฬาระดับแชมป์โลกนะครับ
ค่ะใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นกีฬาที่ต้องเรียกว่า มันฝึกได้ไม่ยากเย็นนะครับแล้วก็ทุกระดับอายุดูอย่างน้องมิ้วมีเล็กกว่าน้องมิ้วก็มีนะครับที่เป็นนักกีฬาคนไทยนะครับแล้วก็ใช้สถานที่ไม่ต้องมากมายเหมือนกับการฝึกเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุประเภทอื่นประเภทที่มีปีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
อันนั้นที่แค่นี้เอาไม่อยู่
เออ
นะครับแต่ตรงนี้พื้นที่เล็กๆเราก็สามารถทำได้แล้วก็คือตัวมันเองเนี่ยเนื่องจากตัวมันเองมันเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมันก็เลยมีแนวโน้มที่จะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยครับ
ค่ะ อืม ค่ะคุณ
คือพูดถึงผู้เล่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุด เขาก็ต้อง มีเรียกว่าไงดีครับมีทักษะพื้นฐาน
อือฮึ
นะครับก็คือสามารถนิ่ง
ค่ะ
นะครับนิ่งได้เพราะการควบคุม FPV เนี่ยเห็นบินกันง่ายๆอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็มีความเป็นอันตรายอยู่นะครับ
ค่ะ
สามารถคือรู้เหนือรู้ใต้รู้
อือฮึ
ซ้ายขวารู้อะไรแล้วนะครับแล้วก็มีวินัยในการฝึก
อืม
เห็น FPV อย่างนี้ คิดบางท่านอาจจะคิดว่ามันจะต้องมีการฝึกอะไรมากมายมีการฝึกร่างกายเราด้วยไหมจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ากีฬาทางอากาศเนี่ยคุณบิน FPV อยู่อย่างเงี้ย
อือฮึ ตลอด
ถ้า ร่างกายคุณไม่พร้อมเดี๋ยวก็เมื่อยละนะครับเดี๋ยวนิ้วล็อกเกร็งนิ้วล็อกเอาสมองคิดไม่ทันอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันสัมพันธ์กันไปหมดทุกอย่าง
เกร็ง อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็คุณสมบัติก็คือไม่โหดร้ายเท่ากับนักกีฬาประเภทอื่นนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือต้องสนใจ
ต้องสนใจต้องมีสมาธิดีต้องมีความแน่วแน่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะมันเป็นความมั่นคงของการเล่นกีฬาประเภทนี้อย่างมากเลยนะคะซึ่งในฐานะที่อาจารย์เป็นโค้ชนะคะตอนนี้ค่ะเรามีการพัฒนาในระดับโค้ชตรงนี้ไปมากน้อยแค่ไหนแล้วคะที่จะสามารถดูแลนักกีฬาในเพื่อไปเข้าร่วมการแข่งขันได้
ใช่ครับ ในเรื่องของการฝึกผู้ฝึกสอนหรือฝึกโค้ชเนี่ยนะครับถ้าในส่วนของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเนี่ยนะครับตามโครงการที่เริ่มต้นอย่างที่ท่านอาจารย์จริงได้กล่าวมาสักครู่เนี่ยนะครับก็ยังเป็นขั้นตอนการเริ่มต้นอยู่นะครับ
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้ ถ้าเป็นโค้ชจริงๆแล้วจะกระจัดกระจายอยู่ในศูนย์ในชมรมเครื่องบินเล็กต่างๆทั่วประเทศอยู่นะครับก็หลักๆแล้วจะมีทางอีสานก็จะมีเด่นอยู่นะครับโคราชที่ขอนแก่นที่
ค่ะ
ชัยภูมิขุขันธ์อะไรก็แถวๆนั้นมีอยู่นะครับภาคใต้ก็มีคือกำลังกระจายกันอยู่เพียงแต่ว่ามันเป็นกลุ่มผู้เล่นที่ยังไม่แพร่หลาย
เออ
นะครับก็คือเป็นกลุ่มผู้เล่นเครื่องบินเล็กกันแหละนะครับแต่ในกรณีของการที่จะฝึกโค้ชฝึกผู้ฝึกสอนให้เป็นมาตรฐาน
อือฮึ
ก็จะเป็นตอนนี้ที่ฝากไว้ก็คือที่มหาวิทยาลัยกีฬานี่แหละนะครับเพราะว่านอกจากเราสอนนักกีฬาที่เป็นมหาวิทยาลัยเราแล้วเนี่ยนักศึกษาที่ได้มาเรียนกับเราเขาเรียนหลักสูตรผู้ฝึกสอนนะ
อืม เออค่ะ ค่ะ อืม
นั่นคือว่าที่ครูพละ
อืม
มันก็คือยิ่งทำให้แพร่หลายยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเมื่อเราหยิบตัว FPV ขึ้นมาลำหนึ่งเนี่ยเราเห็นอะไรอากาศยานทุกอย่างที่มันมี4ใบพัด
ค่ะ
เราจะเรียกก่อนเลยว่าโดรน
ใช่
นะครับจริงๆแล้ว FPV กับโดรนมันมีความแตกต่างกันเยอะเลยนะครับตั้งแต่ในเรื่องของ
ค่ะ
โครงสร้างระบบการทำงานของมันแล้วก็วิธีในการเล่นการใช้งาน
อือฮึ
ถ้าเราพูดถึงโดรนที่เรารู้จักกันก่อนปัจจุบันก็มีการใช้โดรนในการบินเกษตร
อา
นะครับในการถ่ายภาพในการทำการสำรวจต่างๆนะครับเดิมที่เคยใช้เฮลิคอปเตอร์บินตรวจป่าตัวเดี๋ยวนี้ไม่มีละใช้โดรนหมดละ
ค่ะ ค่ะ อา อือฮึ ค่ะ
คุณสมบัติพิเศษที่ชัดเจนของโดรนก็คือเขาสามารถที่จะโปรแกรมการบินล่วงหน้าได้มีระบบ GPS
อืม
บินไปทีนึงเนี่ยหายไปเป็นกิโลกิโลบินไปเป็นชั่วโมงได้เลยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แต่ FPV เนี่ยมันเป็นเครื่องกีฬาที่มีข้อกำหนดตามกฎหมายเลย
ค่ะ
นะครับ FPV ตัวเล็กๆเนี่ยจะต้องหนักไม่เกิน1กิโลกรัมมีใบพัดขนาดไม่เกิน6นิ้ว
อือฮึ
นะฮะไม่มี GPS มีแค่ระบบประคองตัวแค่นั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ กล้องที่นักบินเห็น
ค่ะ
นะส่งภาพได้ไม่เกิน200 เมตร
อืม
นะครับแล้วก็แบกน้ำหนักได้เฉพาะตัวมันเองเท่านั้นและสิ่งสำคัญก็คือจะต้องมีการเล่นในพื้นที่ที่จัดทำขึ้นโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลายคนจะคิดว่าเล่นโดรนไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ใช่แล้วก็เราฝึกได้แล้วก็โดรนเนี่ยมันจะมีกฎหมายรองรับมากมายนักบินโดรนจะต้องมีใบอนุญาต
ไม่ใช่ ค่ะ
โดรนก็ต้องมีทะเบียน
ค่ะ
นะครับ
อืม
มีประกันด้วย
ค่ะ
นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่โดรน
อืม
นะครับต้องแยกให้ชัดเจน เริ่มต้นอย่างไรคือ นักกีฬาก็ต้องมีเครื่องกีฬา
ค่ะ
FPV นี่ถือเป็นเครื่องกีฬาอย่างหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ก็ต้องลองหาอะไรที่เป็น FPV มานะครับในท้องตลาดเราสามารถหาซื้อ
ค่ะ
FPV ได้จริงๆ
ค่ะ
FPV แพงไหมสำหรับเพื่อที่จะเรียนรู้เบื้องต้นเนี่ย
อือฮึ
ไม่กี่ร้อยนะครับแต่ว่าสำหรับสเปคที่ใช้ในการฝึกที่เป็นมาตรฐานสามารถใช้ในการแข่งขันได้เนี่ยก็หลายพันอยู่
อืม อืม
นะครับแต่ว่าไอ้คำว่าหลายพันอยู่เนี่ยไม่ใช่ตกตุบ เป็นพันไม่ใช่นะครับมันก็คือสามารถที่จะดูแลรักษาเปลี่ยนอารมณ์อะไรได้แยกชิ้นได้ใบพัดหักก็เปลี่ยนใบพัดอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าในกรณีที่คุณไปซื้อตัว
อืม อืม แยกชิ้นได้ ค่ะ
FPV ที่ตามท้องตลาดมาอันนั้นตุบกระจาย
อือฮึ
ไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่เมื่อจะแข่งนะครับอุปกรณ์พวกนี้จะต้องไปตามร้าน จำหน่ายเครื่องกีฬาประเภทกีฬาทางอากาศที่ควรจะมีใบรับรองจากสมาคมกีฬาทางอากาศ
ค่ะ อือฮึ
นะครับประมาณนี้
ค่ะและที่สำคัญซื้อมาเองเล่นเองทำเองเออเองได้ไหมคะ
มันก็ได้นะแต่ก็คุณก็ต้องแบกรับความเสี่ยงเพราะว่าอย่าง
<laughs>
FPV ที่บินอยู่เนี่ยนะครับมอเตอร์4ตัวเนี่ยนะครับแต่ละตัวเนี่ยหมุนเป็นหมื่นรอบ
อา ค่ะ
แต่ละตัวมีใบพัด3ใบนะครับแล้วเวลาบินตามสมรรถนะสูงสุดที่เขาบินเนี่ยเขาบินได้ถึง200
ค่ะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะทางตรงเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันสามารถก่ออันตรายได้ตั้งแต่
ค่ะ
เหมือนกับโดนเฉือนนะ
เดินอืม
จนกระทั่งถึงขนาด ปางตายก็มีเพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับมีครูฝึก
อืม อืม
มันจะมีขั้นตอนการฝึกในเบื้องต้น
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ที่ไม่เป็นเลยให้เลี้ยงตัวให้ได้
ค่ะ
ไม่เป๋ไปเสไปเสมานะครับสามารถควบคุมการเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหมุนตัว
ค่ะ
อะไรได้หลังจากนั้นก็ปรับระดับความสูงมันมีขั้นตอนการฝึก
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยอยู่
เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยอยากจะแนะนำน้องๆเลยนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่บางทีอาจจะต้านทานน้องๆไม่ไหวในการ <chuckles> อยากจะได้นะคะ
ครับ
ต้องมีโค้ชดูแล
ควรจะมีโค้ชดูแลเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะก็คืออาจจะไปที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติตามวิทยาเขตต่างๆที่มีการฝึกโค้ชไว้แล้ว
ใช่ ใช่ครับ สอบถามเลยว่าใครได้มาเข้าโครงการนี้แล้วบ้างนะครับทุกท่านจะสามารถที่จะให้ความรู้
ใช่ค่ะ อืม
ฝึกสอนวิธีการบินอย่างปลอดภัยแล้วก็แนะนำเรื่องราวอื่นๆได้นอกจากที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทางสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยก็ยินดีนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ยินดีที่จะให้ความรู้แนะนำในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับการเล่น
ค่ะ อือฮึ
FPV ที่ปลอดภัยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะใครสนใจนะคะสำหรับกีฬาประเภทนี้เป็นกีฬาประเภทใหม่ที่หลากหลายนะคะแล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็กำลังที่จะมีการแข่งขันต่อไปในระดับโลกเลยทีเดียวนะคะใครที่อยากจะเป็นเหมือนน้อง
ใช่ครับ น้องมิ้วนะครับ
น้องมิ้วค่ะน้องมิ้วนะคะแล้วก็หลายหลายคนนะคะที่อาจจะพัฒนาตัวเองนะคะจากการบินเล่นๆนะคะไปเป็นนักกีฬาเป็นนักกีฬาอาชีพสำหรับกีฬาประเภทนี้ได้เลยนะคะ
ครับ นอกจากนักกีฬาอาชีพแล้วถ้าคุณบิน FPV ได้คุณไปประกอบอาชีพได้นะครับโดรนเกษตรบินง่ายกว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า
FPV เยอะ
<laughs>
ง่ายกว่าเยอะมันมีระบบ
เยอะ
auto ไงครับแต่ FPV นี่ไม่มีเลยมือล้วนๆตาอย่างเดียวเลยนะครับแต่นั้นมีระบบ
ค่ะ อือฮะ อืม
auto
ค่ะ
และหลายอย่างครับที่ฝึกจาก FPV เนี่ยแล้วก็สามารถไปต่อยอดได้มากมายครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงท้ายนี้ค่ะในฐานะที่เป็นผู้ฝึกสอนทางกีฬาทางอากาศซึ่งอยู่ในสมาคมกีฬาทางอากาศตรงนี้ด้วยนะคะอยากจะแนะนำหรือว่าประโยชน์ต่างๆสำหรับกีฬาประเภทนี้ยังไงนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ครับ ครับ ต้องเรียนว่าสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เราดูกีฬาทางอากาศมากมาย
ค่ะ อือฮึ
นะครับอะไรก็ตามที่ต้องใช้ห้วงอากาศอะ
ค่ะ
ที่มันลอยได้ทั้งหมดนะครับเราดูแลหมดเลยเพราะฉะนั้นร่มร่อน
ค่ะ
ร่มบินจริงๆเราดูแลบอลลูนด้วยอะไรต่างๆด้วยนะครับเครื่องบินเล็ก
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ FPV เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเครื่องบินจำลองนะครับซึ่งอยู่ในสาขาที่กีฬาทางอากาศเราดูแลอยู่นะครับถ้าท่านสนใจกีฬาทางอากาศไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดอยากรู้อยากมีครูฝึก
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อยากมีคำแนะนำที่ถูกต้องอยากรู้ว่ามีกฎหมายเกี่ยวข้องไหมเราจะเล่นยังไงอย่างปลอดภัยยังไงก็สามารถติดต่อได้ทั้งที่มหาวิทยาลัยกีฬานะฮะแล้วก็ที่สมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ เชิญชวนนะคะน้องๆนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะที่จะสนใจในกีฬาประเภทนี้นะคะก็สามารถที่จะส่งเสริมสนับสนุนน้องๆได้นะคะสามารถที่จะส่งมาเรียนที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติในทั้ง 17 วิทยาเขตนะคะหากอยู่ที่วิทยาเขตไหนก็สามารถที่จะเรียนที่วิทยาเขตจังหวัดนั้นๆได้เลยนะคะหรือสามารถที่จะไปหาโค้ชโจ้นะคะหรือว่าโค้ชที่อยู่ในความดูแลของสมาคมกีฬาทางอากาศได้เลยได้ทุกท่านเลยนะคะเพราะฉะนั้นกีฬาประเภทใหม่แนวใหม่หลายคนให้ความสนใจเพราะฉะนั้นต้องเรียนอย่างดีเล่นอย่างมีคุณภาพ
สมาคม ได้ครับได้ทุกท่านเลย นะครับ และปลอดภัย
และปลอดภัยด้วยถูกกฎหมายด้วย
ใช่ครับ
นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโค้ชโจ้มากค่ะที่นำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสำหรับกีฬาประเภทนี้ FPV นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยความยินดีครับ FPV ครับ สวัสดีครับ
และขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือหน่วยสนับสนุนนะคะในการจัดอบรมในครั้งนี้ค่ะและในวันนี้นะคะบินก็ได้รับเกียรติค่ะจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ก้องเกียรติเชยชมรองคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่จะได้นำเรื่องราวตรงนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ปิ่นครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับการ อำนวยความสะดวกและก็การดูแลในส่วนของการสนับสนุนการจัดอบรม FPV ในครั้งนี้ค่ะทางม.กีฬากระบี่ได้วางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิเขตกระบี่นะครับโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ จินตนาเทียมทิพรนะครับที่ให้เกียรติทางวิเขตกระบี่นะครับได้เป็นสถานที่เป็นเจ้าภาพในการจัดการอบรม
ค่ะ
FPV นะครับในภาคใต้
ค่ะ
นะครับก็ทางนี้รู้สึกว่า ยินดีนะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่สำหรับในการพัฒนานะครับสำหรับ บุคลากรโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ที่อยู่ในละแวกและใกล้เคียงกับจังหวัดกระบี่นะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มเดิมทีก็ท่านบอกว่าแจ้งมาว่าให้หาผู้เข้าอบรม30 คน
ค่ะ
นะครับผมก็เลย มาวางแผนพูดคุยกันในคณะว่าจะเอาผู้เข้าอบรม
ค่ะ
ที่ไหนบ้างนะครับก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าได้ครูที่ตามโรงเรียนนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เขาสามารถที่จะไปถ่ายทอดให้กับเด็กเพื่อกีฬา FPV เนี่ยสำหรับการแข่งขันนะครับไม่ใช่โดรนทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อได้รับความรู้ไปแล้วเนี่ยก็จะไปถ่ายทอดให้เด็กที่โรงเรียน
อืม
นะเพื่อที่จะให้สร้างนักกีฬาให้มากขึ้น
ค่ะ
นะครับจะได้เข้าร่วมการแข่งขันเพราะว่ากีฬานี้เป็นกีฬาใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผมดูแล้วก็สนุกท้าทายน่าสนใจแล้วเหมาะสมกับคนรุ่นใหม่
น่าสนใจ <laughs> ใช่ค่ะ
นะคนรุ่นใหม่นี่เหมาะมากเลยนะ
ค่ะ
ก็เข้าเร็ว
ค่ะ
อยากดูจากที่ผู้เข้ารับการอบรมครับก็เข้าเร็ว
ค่ะ อืม
เรียนรู้ได้เร็วมากแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้และแข่งขันได้
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ แต่เสียดายเวลามันมีจำกัดนิดนึง
จำกัดนิดนึง
จำกัดนิดแต่ว่าต้องไปต่อยอดเพื่อเพิ่มทักษะให้เกิดความชำนาญมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วพอเป็นในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมีผู้ฝึกสอนอยู่ในจังหวัดกระบี่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะทีนี้ทางม.กีฬากระบี่เราจะมีการวางแผนต่อไปยังไงสำหรับที่จะพัฒนานักกีฬาต่อไป
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ครับ
ทางด้าน FPV ตรงนี้ค่ะ
ครับสำหรับ ในละแวกของจังหวัดกระบี่นะครับก็ ต้องเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
ในการจัดการแข่งขันตอนนี้กีฬามหาวิทยาลัยเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ว่าเขาจะเอาเป็นกีฬาสาธิต
อือฮึ
นะครับแล้วก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
สำหรับในวิทยาเขตเราเนี่ยเราก็ต้องสร้างนักกีฬาขึ้นมาเพราะว่าจะเห็นได้ว่าพอประกาศรับสมัครว่าอาจารย์ที่สนใจจะเป็นผู้สอนกีฬา
อืม
FPV ก็มีมาสมัครกันตั้ง 4-5 คน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเรามีผู้สอน FPV หลายคนแล้วตอนนี้
อืมค่ะ
นี่สามารถที่จะถ่ายทอดแล้วก็ตอนนี้ปัญหาคืออุปกรณ์ที่จะเป็นเครื่องไอ้
อืม
FPV เนี่ย
ค่ะ
ทีนี้ทางคณะศึกษาศาสตร์ก็ได้ตั้งงบประมาณไว้ปี
ค่ะ
2566 ไว้แล้ว
ค่ะอืม
นะครับอย่างน้อยก็4เครื่องนะครับที่สำหรับที่จะใช้ในการฝึกซ้อมและเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
ค่ะ อืมโอ้เยี่ยมเลยค่ะเพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้นะคะน้องๆหรือว่าผู้ปกครองคนไหนที่สนใจที่จะส่งบุตรหลานของท่านนะคะเพื่อที่จะเป็นนักกีฬา
ครับผม ใช่
FPV ซึ่งณปัจจุบันนี้เทรนมามากเลยนะคะและตอนนี้ค่ะผู้ฝึกสอนก็ที่วิทยาเขตกระบี่เราก็มีพร้อมแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะตรงนี้ในช่วงท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ท่านอาจารย์ได้เชิญชวนนะคะสำหรับน้องๆหรือว่าแม้แต่พ่อแม่ผู้ปกครองที่สนใจกีฬานี้จะส่งลูกๆหลานๆมาเรียนค่ะ
ใช่ครับ ใช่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  ถูกต้องครับ ครับ ครับผม ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับคณะศึกษาศาสตร์ก็คงจะฝึกนักศึกษาก่อนนะที่มาเป็นนักกีฬา
ค่ะ
นะแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้อยู่ในสถานศึกษานะครับก็ถ้าเกิดว่า
อือฮึ
ลูกหลานสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปีที่6นะครับก็สามารถศึกษาเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ได้
ค่ะ อืม
นะครับเรามี3คณะให้ท่านได้พิจารณาได้เลือก
ค่ะ อืม
ความเหมาะสม
ค่ะ
ถ้าชอบเป็นครูก็เลือกคณะศึกษาศาสตร์
ค่ะ
นะถ้าเป็นเทรนเนอร์พวก ลักษณะของเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬา พวก health club อะไรพวกนี้ก็จะมาอยู่วิทยาศาสตร์การกีฬาส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเชิงนันทนาการเชิงท่องเที่ยวก็ไปที่คณะศิลปศาสตร์นะครับซึ่งทุกปีเราก็จะรับประมาณมีข้อจำกัดนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราได้แค่90 คนนะครับ 90 คนเท่านั้นเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ทางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับที่จะเข้าร่วมแล้วก็นอกจากกิจกรรมตัวนี้ที่เป็น
อืม
FPV ที่มีมาใหม่เนี่ยเรามีกิจกรรมอื่นอีกมากมายที่จะให้ลูกหลานท่านได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อไปต่อยอดไปถึงทีมชาติได้ครับขอบคุณ
ค่ะ เยอะเลยค่ะ อืม อืมค่ะเห็นไหมล่ะคะว่าการกีฬานั้นก็ควบคู่กับการศึกษาเช่นกันนะคะเราในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่หรือว่าวิทยาเขตทั้ง
ใช่ใช่ครับใช่
17 วิทยาเขตทั่วประเทศนะคะก็สามารถที่จะรองรับนิสิตนักศึกษานะคะเข้าสู่รั้วเขียวขาวเหลืองมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเพื่อที่จะเป็นนักกีฬานะคะแล้วก็ศึกษาควบคู่กันไปด้วยแล้วสามารถที่จะพัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศไปในระดับชาติและนานาชาติต่อไปเลยทีเดียวนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ก้องเกียรติเชยชมนะคะคณะรองคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ค่ะที่ร่วมสนับสนุนการอบรมกีฬาประเภทนี้และก็ต่อยอดต่อไปในอนาคตนะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านคะ
ครับผม ครับผม ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง ครับ ครับยินดีครับ ครับผมครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ